สวัสดีค่ะร้านมดแดงดินเผาค่ะชื่อสุนาพัศกรพักดีค่ะเป็นบ้านดัดเปลื่อนทั้งปั้นด่นเผค่ะก็รู้สึกของคุณนะคะทางมหาวิทยาลัยราชพัฏค่ะที่นำนวัตกรรมใหม่ๆมาให้กับชาวบ้านดัดเปลื่อนนะคะก็เพิ่มเพิ่มความรู้ในการเกี่ยวกับการทำเครื่องปั้นดินเผาเพราะปกติเราใช้การปั้นมือค่ะการปั้นมือ ชาวบ้านแต่เปลี่ยนแล้วค่ะแต่ทีนี้ตทวนี้ช่างปั้นหายากหายากมากค่ะทางมหาลัยก็แล้วก็อาจารย์มหาลายัยราชภาัฏเนะาะแล้วก็นักศึกษามาแนะนําความรู้เกี่ยวกับการทําช็กเกอร์คนที่ไม่มีทักษะการปั้นก็จะได้มา,าทางานตัวนี้ให้มีความหลากหลายมากขึ้นแล้วก็เป็นการ เพิ่มแรงงานกับคนที่ปั้นไม่เป็นหรือไม่มีความสามารถที่จะปั้นขึ้นรูปด้วยมือได้ก็มาทํางานตัวนี้ได้ค่ะก็ดีใจค่ะไปัเอางยอรนครับกา,ารอธิบายเส้นอินะกเกอร์ก่อนนะครับแป้นชิกเกอร์นี่เราพัฒนามาจากแป้นหมุนนะครับก็คือคนที่ไม่ถนัดหรือว่าไม่มีความชำนาญในการขึ้นรูปเป็นหมุนนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะพัฒนามาเป็นเครื่องชิกเกอร์ให้ด้วยนะครับใบมีดต,ตัวนี้เป็นใบมีดแบบ อ่า็อกไม่ได้เป็นแบบสไลด์นะครับต้องมีนะครับพิมพ์พิมพ์สำหรับที่จะเป็นแด้ทุ้กยานะครับต่อมาคือดินเหนียวนะครับอันนี้เป็นพิมพ์แดดเกลือะนะครับทางที่ดีนะครับเราควรจะรู้ว่าปริมาณอ่าอันนี้วิธีการนะครับเราก็จะเอาก้อนดินนะกดลงไปในพิมพ์ของเรานะครับอ,อันนี้ก็เปิดเครื่อง ใช้มซ้ายจับแขนของเครื่องจิกเกอร์นะครับนะครับมือขวาเนี่ยคอยที่จะจับเข้าน้ำแล้วก็คอยเติมดินนะครับยัดดินกดไปเรื่อยๆครับจนดินขึ้นมาเต็มถ้าไม่เต็ม ยังเอ้เอ้เอ้หอูจริงเอ้รุ่นเล็กไหมนะรุ่นใหญ่เหมือนกันฐานแกมาจะทดีสขวงน้ำ คือเบรกถ้ามันหยุดปุ๊บเรายกออกได้เลยแต่นี่เราต้องมาปิดเครื่องมันจะเสียเวลาเราก็ยัดลงไปอย่างนี้เลยครับก่นลงไปก่นลงไปในกินพออยู่ละแล้วก็คอยประคองมันไว้ครับหือถ้าเราก่นลงไปเรื่อยๆก็ว่ามันดื้อแล้วก็ นี่ครับเียสลับพนี้ใราปากมันไม่สวยเขาจะมีการแต่งปากิ กลับดินดานหัวด้านปากแต่นิดนึงนะนะยัดจะมาตรงด้านปาครับที่มันเต็มทีนสวยๆี่มันสวยไปนิดนึงอ่านี่